มาแล้วเฉวินตาอมนุ้มไปตรงนู้นเฉวินเอาเส้นป้อนเฮียหน่อยเอาเส้นป้อนเฮียหน่อยเ<ะ>ส้นป้อนเฮียตาอมเย้อือไม่ดูทางตาปลาจรนนะฮะกินกระเจนาด้วย

ชิมก่อนไหม